สำหรับทักษะแรกในการเขียนโปรแกรมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือ computational thinking ครับ แล้ว computational thinking คืออะไรมาเกี่ยวข้องกับ computer programming หรือการเขียนโค้ดยังไงบ้าง เราจะมาดูกันในเบื้องต้นในคลิปนี้นะครับ
แล้วการเขียนโปรแกรมนี่มันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับ ที่จริงแล้วมันก็คือการใช้ภาษาอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้เขียนเป็น definition ออกมาก็คือว่าคือการเขียนชุดคำสั่งเป็นภาษาคอมพิวเตอร์แล้วให้เครื่องมันทำตามนะครับ ก็คือเราต้องการจะสื่อสารกับคอมพิวเตอร์นั่นแหละว่าเราอยากให้มันทำอะไร แล้วก็เขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อสั่งให้มันทำตามนั้นนะครับ ซึ่งมันก็มาสัมพันธ์กับ concept ที่เรียกว่า computational thinking นะครับ คือการวิธีการคิดแบบหนึ่งที่ทำให้เราเขียนโปรแกรมได้คล่องนะครับ เขียนเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น ก็คือมันมีอยู่ สี่ หลักด้วยกันนะครับ ที่รวมกันมาเป็น computational thinking นะครับเอ่ออย่างแรกก็คือ decomposition นะครับ ก็คือการย่อยโจทย์ออกเป็นส่วนเล็กๆนะครับ เพื่อทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่สองนะครับคือ abstraction นะครับ คือการมองแบบนามธรรมนะครับ คือมองโดยรวมไม่ได้มองเห็นทุกขั้นตอนละเอียดถี่ยิบนะครับ ต่อมาครับคือ pattern recognition นะครับ ก็คือที่จริงแล้วโจทย์การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่หลายแบบมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราพอจะมองเห็นว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆ pattern คล้ายๆ กับสิ่งที่เราเคยเห็นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถแก้มันได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราสามารถไปอ้างอิงกับสิ่งที่เราเคยเห็นมาแล้วได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือการเขียน algorithms ครับ algorithms แปลว่าออกแปลว่าขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ เป็นชุดคำสั่งที่ใช้ร่วมกันเพื่อใช้แก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง สี่ คอนเซปต์ย่อยเนี่ยมันรวมกันนะครับเราเรียกว่า computational thinking นะครับ คือการแก้ปัญหาอย่างมีลำดับขั้นตอนนะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วไม่ได้จำกัดอยู่ที่แค่การเขียนโปรแกรมอย่างเดียว จริงๆ การทำ computational thinking เนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหาอย่างอื่นได้อีกนะครับ ในวิชานี้นะครับเราจะค่อยๆนะครับเริ่มจาก computational thinking นะครับ โดยที่เราจะใช้ Karel นะครับ Karel จริงๆ แล้วไม่ได้ไว้ทำอะไรให้มันมีประโยชน์นะครับ จริงๆ ไว้เออมันเป็นโปรแกรมไว้สำหรับฝึกการเขียนภาษามากกว่าครับในการเขียนโปรแกรมและการฝึก computational thinking นะครับเราจะได้ไม่มีเอออย่างอื่นเนี่ยมาทำให้มันยากเกินไปทำให้ให้ทำให้เออเราแบบ distract นะครับผมก็ตั้งแต่เออสัปดาห์นี้และสัปดาห์ถัดไปนะครับเราก็จะเรียนวิธีการคุยกับ Karel เนี่ยครับ Karel คือเป็นเป็นตัวละครเป็น robot ตัวเล็กๆเนี่ยครับด้วยภาษา Python นะครับเพื่อจะได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับ computational thinking และการแก้ปัญหานะครับ โจทย์ของ Carol เนี่ยที่เราจะใช้เป็นตุ๊กตาในการเรียนการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Carol เนี่ยมันก็จะหันมีหันหน้าตอนนี้นะครับมันหันไปทางทิศตะวันออกนะครับก็คือมันหันไปทาง ทางซ้ายทางขวานะครับเออแล้วมันอยู่ในโลกในโลกสองมิตินะครับซึ่งมันมีเออเหมือนเป็นตารางก็แล้วกันนะครับว่ามันอยู่ช่องไหนตอนนี้อยู่ช่องหนึ่ง หนึ่งหรือหนึ่ง สองหรือหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับอยู่แถวไหนอยู่เอ่อคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับเอ่ออย่างเช่นตอนทางซ้ายเนี่ยเออเราบอกว่าโลกที่มันอยู่คือเป็นแบบสองคูณสองนะครับโดยที่ Carol ตอนนี้อยู่ที่มุมซ้ายล่างก็คือเอ่อแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ โอเคในโจทย์ที่เราเออเราจะเห็นกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยในใน week นี้และ week ต่อไปนะครับก็คือเขาจะให้ world มานะครับแล้วก็จะมี goal ก็คืออยากให้ Carol มันทำอะไรนะครับนี่คือโจทย์ของเรา อันนี้เป็นโจทย์ที่โจทย์แรกของเรานะง่ายที่สุดก็คือเราต้องการจะหยิบสิ่งที่เรียกว่า beeper นะครับก็คือไอตัวกระดิ่งนะครับแต่ในที่นี้ก็เป็นแค่สี่เหลี่ยมสีฟ้าๆนะเออเราต้องการให้ Carol มันไปหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็เดินไปที่เออแถวที่สองคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ก็ เราก็ต้องให้คำสั่งกับมันให้มันทำสิ่งนี้กลับมาให้เราให้ได้นะครับซึ่ง คำสั่งของ Carol เนี่ยมันมีอยู่แค่สี่อันเท่านั้นแต่คำสั่งสี่อันเนี้ยมันสามารถทำให้ Carol ทำอะไรหลายอย่างได้มากๆนะครับ มีอยู่สี่อันอันแรกนะครับคือ move ก็คือสั่งให้ Carol มันเดินไปข้างหน้านะครับมันหันหน้าไปทางไหนก็จะเดินไปข้างหน้านะครับมันหันหน้าได้เหนือใต้ออกตกนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าถ้ามันมีกำแพงปุ๊บนะครับมันจะชนแล้วมันก็จะพังนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ turn left ก็คือสั่งให้มันเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเกิดมันหันหน้าผิดด้านอยู่ก็สามารถบอกให้มันเลี้ยวซ้ายได้นะครับก็คือมันแค่หันหน้าอย่างเดียวนะมันจะยังไม่ไม่เลี้ยวไปนะครับมันแค่แค่เปลี่ยนด้านเฉยๆ put beeper นะครับ put beeper คือการวางกระดิ่งหนึ่งอันไว้ตรงที่จุดที่มันยืนอยู่นะครับ ถ้า ถ้ามันมีกระดิ่งอยู่ในกระเป๋านะครับถ้ามันไม่มีมันก็จะพังนะครับผม pick beeper นะครับก็คือเก็บกระดิ่งขึ้นมาจากจากจุดที่มันยืนอยู่นะครับถ้าไม่มีมันก็จะพังเหมือนกันนะครับ โอเคลองมาเขียนโปรแกรมแรกของเรานะครับจริงๆก็อันนี้ไม่ได้ยากอะไรใช้สี่คำสั่งนี้สามารถแก้ปัญหาได้นะครับก็คืออะไรบ้างไม่ได้ยากเนอะก็แบบ move ทีหนึ่งใช่ไหมเดินไปข้างหน้าทีหนึ่ง แล้วก็เก็บ beeper ใช่ไหมแล้วก็ turn ซ้ายแล้วก็หันซ้ายแล้วก็เดินต่อหน้าแล้วก็หันซ้ายทีหนึ่งแล้วก็เดินหน้านะครับแล้วก็วาง beeper ลงนะครับอันนี้ก็คือ คำสั่งนะครับที่สำหรับใช้ในการสั่ง Carol นะครับใน การมาจาก world แรกเนี่ยที่เป็นโจทย์ของเราไปที่ goal นะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมแรกของเรานะครับที่เราเขียนเพื่อแก้โจทย์ง่ายๆที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ขอสรุปหลักการเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมคือการเขียนชุดคำสั่งนะครับ เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ Python เป็นภาษาหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เราจะใช้เรียนกัน เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำสิ่งที่เราต้องการนะครับ เรามีโจทย์มาใช่ไหมเราก็อยากจะสื่อสารคอมพิวเตอร์ให้มันทำโจทย์นี้ให้สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการที่สำคัญจริงๆคือเราต้องเข้าใจว่าแน่นอนเลยว่าจุดหมายของเราคืออะไรใช่ไหมเราต้องการอยากได้อะไรนะครับ เสร็จแล้วเราจึงสามารถนำคำสั่งมาเรียงกันได้ ถึงจะ บรรลุจุดมุ่งหมายได้นะครับ ก็ ในวิชานี้นะครับเราก็จะเริ่มจากโจทย์ง่ายๆ แล้วก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะมี tools ต่างๆ มีเครื่องมือต่างๆนะครับ ในการสั่งให้เครื่องนี้ทำงานในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็จะไล่จาก simple ที่สุดนะครับ ไปไปถึงที่ซับซ้อนที่สุดนะครับ ตั้งแต่ week นี้ถึง week ถัดๆไป ในคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูกันเป็นเบื้องต้นว่า ถ้าเกิดเรามีโจทย์ที่มันยากขึ้นมานิดนึงเนี่ย เรามีวิธีคิดยังไงนะครับ เราจะยังไม่ลง ถึงภาษาโปรแกรมมากมาย จะดูวิธีคิดก่อนว่า เอ๊ะ เรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงทำให้เราเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ